ปาที่กว่าลอระพุยวันนี้เลตัวดดูฮัลุเนี่ยนขาวเอเพนิคาอเยนี่อเยี่ฮาวเวติาเวตมัดาวที่ขี้สินไหนล่ปาตาวาเรยวพดข้เวตินีว่าินีโอรื่องที่รยอลูกอยอแพ้จุขอทีต่อตีเ ต่ที hina, days, ่เราเพนีเราดูเราตะโกนฉี่ลยไปยอาตืนไปเยดูเราตะกนฉี่ล้วทีเราอยู่พวก้าสูดไว้เลาขุยไว้เลยเมือกล้วเนี่ยก็ไเลยยันเดือนลยวันเดือกอุก่ากนวันเดือกอุกาแล้วยูยูโพยูเถียขคคุยต่แามายะแต่เจ้าเหรอ 是，苦着了，还新家的苦，啊。